สวัสดีครับวันนี้ครับอยู่กับผมคนเดิมครับกับแอดมินลุงเบิร์กครับแล้วก็ TDED99 เหมือนเดิมครับ เมื่อวานเนี่ยเรามาสรุปผลกันหน่อยดีกว่าครับว่าเราให้อะไรเป็นบ้างครับก็เมื่อวานเนี่ยมี อ่ะอันนี้ของวันก่อนครับของคู่ปารากวัย อ่ะ มีสปอร์ติ้งกีคอนครับต่อ ศูนย์จุดสองห้า ครับสูงนอตเจแลนด์แล้วก็สูงแรกของลิวครับแล้วก็แชมร็อคครับอ่ะเรามาสรุปผลกันหน่อยดีกว่าครับสปอร์ติ้งกีคอนครับชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับทำให้คู่นี้กินไปครับคู่ที่สองครับนอตเจแลนด์สูงเนี่ยอ่าคู่นี้เสียนะครับน่าเสียดายครับที่นอตเจแลนด์สามารถยิงได้เพียงแค่สองลูกครับส่วนสูงแรกครับของลิวนะครับครึ่งแรกเนี่ยจบไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับทำให้กินไปอีกบินหนึ่งแล้วก็แชมร็อคครับก็ ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับทำให้เมื่อวานเนี่ยผลงานของเราเนี่ยออกมาที่กินไปสามนะครับแล้วก็ตายไปหนึ่งครับอ่ะ ผ่านไปเมื่อวานครับกินอีกแล้วครับสำหรับเมื่อวานครับแล้วก็มาต่อกันวันนี้เลยครับวันนี้เนี่ยบอลเยอะจริงๆครับ ผมก็จะขอ วันนี้ขอไม่ยืดเยื้อแล้วกันนะครับขอไปกันไวหน่อยครับแล้วก็ อยากให้คลิปวิดีโอนะไม่ยืดยาวจนเกินไปครับเพราะว่ายิ่งนานเท่าไหร่เนี่ยวิดีโอมันก็ยิ่งโหลดนานครับ อ่ะ มาไล่ดูกันก่อนเลยครับ สตาร์ทที่คู่แรกครับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ครับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับก็การเจอคริสตัลพาเลซครับต้องบอกเลยว่า แหมช่วงหลังๆเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีครับชนะเนี่ยก็ชนะ มีแค่นัดล่าสุดครับที่ชนะได้ขาดแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยสองปีเนี่ยไม่สามารถชนะนอกบ้านได้เลยนะครับสองนัดติดครับเป็นผลงานเสมอด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งทั้งสองนัดเลยแล้วก็เรทราคาเนี่ยต่อหนึ่งลูกกับต่อ ศูนย์จุดห้า ครับทำให้ คู่นี้เนี่ย สิ่งที่ผมกังวลอยู่อย่างหนึ่งครับสมมุติว่าอ่ะ คือเกมในบ้านของท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยเอ้ยเกมนอกบ้านครับ <coughs> การชนะเนี่ย นี่ครับสเปอร์เนี่ย ชนะได้เพียงแค่ลูกเดียวเสมอเลยนะครับสำหรับการเจอกับคริสตัลพาเลซครับถึงแม้ว่าโค้ชเนี่ยของคริสตัลพาเลซเนี่ยเดี๋ยวเป็นทางด้านของอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือโค้ชเนี่ยเปลี่ยนหน้ากันไม่ค่อยซ้ำสักเท่าไหร่ครับรอยฮอดสันบ้างครับ อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นรอยฮัดสันครับแต่ปี สองพันสิบแปดเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับว่ายังเป็นทางด้านของอารันพาดิวอยู่หรือเปล่าแต่ว่าก็เป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ชนะได้ไม่ค่อยขาดสักเท่าไหร่ครับ ส่วนฟอร์มของคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเกมในบ้านเนี่ยโดนเชลซีถล่มไปแบบยับเยินครับสำหรับในบ้านเชลซีนะครับแล้วก็เกมไปเยือนเนี่ยก็แพ้ให้กับวัตฟอร์ดครับ วันนี้เนี่ยได้เล่นเกมในบ้านอีกครั้งหนึ่งครับจากนัดแรกเนี่ยที่เสมอกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ นัดที่แล้วเนี่ยก็ทำไว้เจ็บแสบครับเพราะเสมอเวสต์แฮมสองประตูต่อสองครับและก็น่าจะมีหลายคนครับที่ก็น่าจะไปทางด้านของเวสต์แฮมด้วย ส่วนทางด้านของท็อตแนมสเปอร์ครับอย่างที่ทราบกันครับว่า สามนัดครับ ยิงได้สามประตูครับแล้วก็ชนะเพียงแค่ลูกเดียวทั้งหมดเลยใช้คำว่าทั้งหมดเลย คือ จะบอกว่ากิน rate หรือเปล่ามันก็กินนะครับ เพราะว่าสามนัดเนี่ยสเปอร์เนี่ยมันมีต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กับสูงกับต่อลูกหนึ่งครับ แค่นั้นเอง มันก็ต่อไม่แพงอะไรครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เช่นกันครับ เช่นเดิมเลย มันทำให้ อ่ะเดี๋ยวผมขอดึงราคามาให้ดูครับ เลื่อนมาดูหน่อยครับ ว่าวันนี้เนี่ยใช่อย่างที่เราคิดหรือเปล่าครับ อ่า โอ้ต่อ ศูนย์จุดห้า เองครับวันนี้ โอ้ยมันหนักใจครับ หนักใจจริงๆ อ่ะ อย่างน้อยๆครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ครับ เราจะเลื่อนขึ้นไปดู head to head กันเจอกันก่อนครับ head to head เนี่ย อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าสเปอร์เจอกับทางด้านคริสตัลพาเลซเนี่ย ผ่านมาทั้งหมดปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบ ครับ เจอกันทั้งหมด หก เกมครับ ไม่เคยมีการยิงเกิน สอง ลูก ทั้งหมดเลย ใช้คำว่าทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่เจอกันมาครับ ยิงแทบไม่เคยเกิน สอง เลยครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยกับช่วงหลังๆครับ บวกกับด้วยสเปอร์ครับ ที่เป็นบอลเริ่มเน้นผลมากขึ้นครับ ของนูโน่ครับ ก็ผมก็มองว่าวันนี้เนี่ยราคา สองจุดสองห้า น่าจะเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันครับว่าสเปอร์จะชนะได้หรือเปล่าครับ แต่ว่าสเปอร์ในช่วงหลังๆก็พอยิงได้ลูกหนึ่งเนี่ย เกมก็จะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกมก็ไม่ได้ไอ้นี่ขนาดนั้นครับ ไม่ได้บุกถาโถมอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นผมถึงมองว่าต่ำสองลูกครับ ก็เป็นสกอร์ที่น่าสนใจครับ คู่แรกครับ ขอให้ไปที่ต่ำของสเปอร์ครับ สองจุดสองห้า ครับ อ่ะ มาดูกันเลยครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในวันนี้เนี่ย ขอดูหน่อยครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยที่ไม่เล่นในนัดของนามทีมชาตินัดสุดท้ายเนี่ย มีแววที่จะได้ลงนัดนี้หรือเปล่าครับ ขอดูกันไปเลย เปิดมาป้าบ ขอดูครับ line up อ่า คือวันนี้เนี่ยค่อนข้างพร้อมเลยนะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดครับ เราก็ต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มของนิวคาสเซิลเนี่ยช่วงหลังเนี่ยโคตรหยาบครับ บอกเลยหยาบจริงครับ เนี่ยครับ คือเสมอทางด้านเซาท์แฮมป์ตันครับ แพ้แอสตันวิลล่าครับสอง สองประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็แพ้เวสต์แฮม สี่ประตูต่อสองครับ อ่ะ เรามาดูกันอีกหน่อยครับ วันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าอาจจะมีแววครับที่คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยอาจจะลงได้นะครับ เพราะว่า คือกลับมาจากทีมชาติก่อนครับ เพื่อมา ทำเรื่องเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เสร็จครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งครับที่น่าสนใจครับ เกมในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เป็นเกมที่ออกอยู่ประมาณหน้าถึงสองหน้าครับ คือแมนเชสเตอร์เนี่ยชนะแน่นอนครับ แต่ว่าสกอร์เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบ ยิงกันแบบเละเทะครับ เละเทะในที่นี้เนี่ยมันรวมไปถึงบางทีก็มีทางด้านนิวคาสเซิลยิงได้ด้วยนะครับทำให้สกอร์เนี่ยมันมีแววมากเลยครับ ที่มันจะจบที่สกอร์สูงครับ ขอดูสูงต่ำของคู่นี้หน่อยครับอ้าว ทำไมมีคู่สเปอร์คู่เดียวล่ะ หายากซะด้วยเวท แป๊บหนึ่งนะครับ ลาคู่ลีก โมงไม่ใช่ไม่ใช่หกชั่วโมง หมดครับ ต้องปรับคอยปรับอยู่ตลอดให้ตายเถอะ ดูซิ โอ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โหดูราคาสูงต่ำสิครับ มันพุ่งไป สามจุดสองห้า นะครับให้ตายเถอะท่านผู้ชม คือเปิดสูงต่ำโคตรเยอะเลยครับผมบอกเลย เปิดเยอะจริงครับเปิดแบบสูงมากครับ คือไม่ให้กดสามเลยครับเพราะรู้ว่าโอกาสยิงกันนัดนี้เนี่ยก็มีแววครับที่มันจะยิงกันแบบเละเทะครับเนี่ยครับจะให้ดูเลยนะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยสองประตูเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องมีครับแล้วก็ คือปีนี้เนี่ยจะบอกว่า แหมมันพูดยากนะคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ใน ช่วงสามนัดหลังสุดเนี่ยมีอ๋อมีพลาดเสมอแค่นัดเดียวครับชนะวูฟแฮมป์ตันได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ซึ่งเกมลุกเนี่ยผมมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแนวลุกอะช่วงนี้กำลัง เขาเรียกว่าอะไรอะ มันฝืดๆหน่อยๆครับกลับกลายเป็นต้องพึ่งเด็กอย่างกรีนวูดครับ ซึ่งแต่ว่าถ้าเกิดวันนี้นะครับมีคริสเตียโน่ที่สามารถลงได้ครับผมมองว่าปัญหาเรื่องการจบสกอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเปลี่ยนไปครับแล้วก็ตัวที่คาดว่าน่าจะลงไม่ได้น่าจะมีแค่คนเดียวคือเฟร็ดครับนอกนั้นก็น่าจะลงได้หมดครับทำให้วันนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ได้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าสกอร์เนี่ยผมเชื่อว่าออกสูงแน่นอนอาจจะเป็นทั้งแมนยูเนี่ยอาจจะยิงหน้าเดียวเลยก็ได้ครับจนขึ้นสูงหรือว่า อ่า หรือว่าจะช่วยกันยิงก็ได้ครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้เนี่ยเกมน่าจะชนะออกมาได้ขาด แล้วก็น่าจะยิงได้ถึงสองลูกด้วยซ้ำครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ย ผมอยากให้ไปทางต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่านะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครับไม่งั้นก็ราคาสองก็ได้ครับสอง สองราคานี้ ก็น่าจะเป็นที่น่าสนใจครับอ่ะ อีกคู่หนึ่งครับที่ค่อนข้างน่าสนใจครับสำหรับพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้ครับผมบอกเลยครับมันเป็นไฮไลท์เลยสำหรับอาร์เซนอลครับทีมที่ต้องบอกว่าถูกย่ำยีมาสามสัปดาห์ติดครับ ก็ต้องบอกว่านี่คือยักษ์หลับครับที่ไม่รู้จะตื่นเมื่อไหร่ครับมันอาการมันแย่จริงๆครับสำหรับอาร์เซนอลครับ คือนัดที่แล้วเนี่ยการเจอกับแมนซิตี้เนี่ยอืม ความผิดมาอยู่ที่ตรงไหนครับความผิดมาอยู่ที่ จะบอกว่าผิดไหมก็ก็พอตัวครับน่าจะเป็นเพราะใบแดงของกรานิตชาก้าที่ทำให้มันเละเทะขนาดนี้ครับและการเจอกับเชลซีเนี่ยรูปเกมนี่ก็ไม่ได้ดูดีกว่าสักเท่าไหร่ครับการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดก็เช่นกันครับ ทำให้ตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลครับสามนัดนะครับสกอร์ยังศูนย์หมดเลยครับศูนย์เลยนะครับคือไม่สามารถยิงใครได้เลยครับยกเว้นในบอลถ้วยครับ มาดูทางด้านนอริชครับนอริชก็เช่นกันครับหนึ่งลูกก็ไม่มีครับหนึ่งลูกก็ไม่มีหนึ่งลูกก็ไม่มีมีนัดที่แล้วครับที่เจอกับทางด้านเลสเตอร์ครับแล้วก็สามารถยิงไปได้ครับอ๋อนี่ไม่ใช่นี่บอลถ้วยผมดูผิดฝั่งด้วย คือผมมองว่าการเจอกับนอริชเนี่ยนอริชในเกมรับเนี่ยค่อนข้างไม่ดีนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือทีมอาร์เซนอลเป็นทีมแปลกอย่างหนึ่งครับคือเวลาเจอกับทีมที่คนอื่นชนะไม่ค่อยได้ครับ อาร์เซนอลแม่งชอบชนะง่ายครับ แต่เจอทีมที่คนอื่นเขาชนะได้นะครับอาร์เซนอลแม่งชอบชนะไม่ได้ ซึ่งนอริชเนี่ยตอนนี้โดนตบแบบวนลูปเลยครับแต่ว่าเกมในบ้านเนี่ยถ้าเกิดดูแบบช่วงที่ผ่านมานะครับอาร์เซนอลก็มักเป็นทีมที่ดูดีกว่าทางด้านนอริชเสมอนะครับเสมอเสมอ ซึ่งอาร์เซนอลครับวันนี้ต้องได้เล่นในบ้านตัวเองครับแล้วก็ต้องบอกว่า อย่างที่ผมบอกเลยครับไอ้นัดก่อนที่ผมให้ทางด้านอาร์เซนอลไปว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ไม่ได้แล้วเอาจริงอาร์เซนอลมันอยู่ไม่ได้แล้วครับ มันจะต้องรีบเร่งให้ได้มากที่สุดครับ เพราะฉะนั้นครับผม ขอ ให้ไปทางด้านของอาร์เซนอลครับ ถ้าเป็นไปได้ ต่อหนึ่งลูกดีกว่าครับต่อหนึ่งลูกดีกว่าครับผมไม่แน่ใจเลยว่ามันจะยิงถึงสองหรือเปล่าครับแต่ว่าอาร์เซนอลครับวันนี้เนี่ยน่าจะเล่นฟุตบอลในระดับที่หวังผลสกอร์ มากกว่าครับกับการยิงให้ถล่มทลายครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับสามแต้มแรกตอนนี้มันสำคัญมากครับทำให้ อาร์เซนอลเนี่ยจำเป็นจะต้องมีลูกหนึ่งครับถ้าลูกสองเนี่ยมีก็อาจจะเป็นโบนัสให้กับอาร์เซนอลครับแต่ผมเชื่อว่าลูกหนึ่งเนี่ยอาร์เซนอลมีแน่นอนเอาครับไปกันต่อกันคู่ที่สองครับก็ให้ไปที่อาร์เซนอลนะครับ อีกคู่หนึ่งครับ แหมจะให้เชลซีด้วยดีหรือเปล่านะ อ่ะเดี๋ยวพูดไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันดีว่าตัวไหนที่ผมเล็งไว้จริงๆกับน่าสนใจครับ อาร์เซนวิลล่ากับเชลซีเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างน่าสนใจครับคือช่วงหลังในอาร์เซนวิลล่าเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นทีมที่ดีขึ้นมาในระดับหนึ่งครับ แล้วก็ปกติเนี่ยการเจอกับเชลซีเนี่ยก็เชลซีมักชนะไม่ค่อยขาดนะครับถ้าเกิดชนะขาดเนี่ยน่าจะรุ่นย้อนกลับไปปีที่เป็นเฟอร์นันโดตอเรสยังอยู่เลยครับ อ่าก็เป็นพวกแก๊งบราซิลครับที่ยิงกันเจ็ดคนผมจำได้อยู่ นอกนั้นเนี่ยก็เป็นสกอร์ที่มักจะไม่ค่อยขาดสักเท่าไหร่ครับแม้จะเป็นการเจอกับแอสตันวิลล่าครับถ้าไม่ใช่ในบ้านนะครับ เกมนอกบ้านเนี่ยเชลซีชนะยากจริงๆนี่มีโดนใบแดงครับถึงชนะได้นอกนั้นเนี่ยก็ก็จะเห็นบ่อยๆครับว่าชนะได้ไม่ค่อยขาด ซึ่งปีนี้เนี่ยถามว่าการเสียทางด้านตัวรุกอย่างแจ็คกิลลิตไปนะครับมันส่งผลกระทบมากมายขนาดไหนครับผมก็มองว่า ก็มากพอสมควร แต่ว่าตัวที่เสริมมาเนี่ยก็ค่อนข้างดีครับ และรวมกับวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดครับ วันนี้น่าจะไม่มีเทียโก้ซิวาครับ หรือไม่และก็ จอจินโญ่ผมไม่แน่ใจครับว่ามันจะลงได้หรือเปล่าครับ มาขอดูสิ อ่ะ จอจินโญ่ก็น่าจะลงได้ครับ ก็น่าจะมีแค่เทียโก้ซิวา ซึ่งเทียโก้ซิวาเนี่ยตอนนี้มันก็สามารถสับเปลี่ยนกับคนอื่นได้นะครับ ซึ่งผมมองว่าโอ้โหปีนี้เนี่ยเชลซีเนี่ยหลังจากเปลี่ยนกองหน้าเนี่ย แม่งเป็นทีมที่ดูน่ากลัวขึ้นมาแบบ มากๆเลยครับ มากเลย ใช้คำว่ามาก มากเลยทีเดียว ซึ่ง คือจริงๆแต่ราคาวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่อแพงครับ แล้วก็อาร์ตันวิลล่าในหลายๆนัดนะครับ ก็สามารถยิง ประตูได้ค่อนข้างบ่อยครับ ผมเลย มีความคิดว่าคือเชลซีเนี่ยเป็นทีมที่เกมรุกค่อนข้างดีครับ ผมเชื่อ ผมก็เลยเชื่อเลยครับว่าแม้ตั้งแต่ครึ่งแรกครับ ผมเชื่อเลยครับว่าน่าน่าจะเล่นกันตั้งแต่ครึ่งแรกเลย เพราะฉะนั้นครับ ราคาสูงต่ำเนี่ย ผมอยากให้กดสูงแรกครับ คู่นี้ครับ เนี่ยครับรอน้ำไม่นานครับ บอลเริ่มแข่งประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีก็น่าจะมีสูงแรกแล้วครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ไปเชลซีที่สูงแรกครับ ลูกหนึ่งครับ น่าจะมีครับ เป็นขั้นต่ำๆครับ แล้วก็อาจจะยิงกันเละเทะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ไป ไปกันต่อครับวันนี้ผ่านพรีเมียร์ลีกครับ เราจะไปดูกันต่อที่คู่ไหนดี อ่ะผมขอแนะนำเป็นแนวทางแล้วกัน เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าคู่ไหนน่าสนใจ อาร์ บี Leipzig ครับ กับบาเยิร์นมิวนิกครับ คู่นี้ครับ มันมีอะไรที่แปลกครับ และแตกต่างครับ งงใช่ไหมครับ ว่าราคาเสมอได้อย่างไรครับบาเยิร์นมิวนิกครับบาเยิร์นมิวนิกต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ต่อหนึ่งลูกต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อหนึ่งลูกต่อหนึ่งลูกต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยต่อปอครับ แต่ก็ชนะไปได้นะครับ วันนี้ครับ รอบที่แล้วต่อปอครับไลซิกไม่ชนะ รอบนี้ต่อเสมอแม่งเลย งงไหมล่ะ งงครับ เป็นใครใครเขางงครับ ใครก็รู้ครับว่าบาเยิร์นโหดขนาดไหนครับ แล้วก็รู้ครับว่าไลซิกเนี่ยปีนี้เนี่ยฟอร์มเป็นยังไงครับ ไลซิกเนี่ยลองดูฟอร์มปีนี้นะครับ แพ้ครับ แพ้ผู้บวกครับ แพ้ไมค์ครับ แพ้สตุตการ์ด สี่ศูนย์ เปิดราคาเสมอกับบาเยิร์นมิวนิกครับ งงปะล่ะครับ งงสิครับ อันเนี้ยคือราคาแปลกของจริงครับ เนี่ยโคตรแปลกครับ ดูครับบาเยิร์นมันโหดขนาดไหนมันเสมอครับ ชนะ สามหนึ่ง ชนะ สามสอง ครับ ชนะ ห้าศูนย์ ครับ ชนะ สิบสองศูนย์ What the fuck อะไรกันครับเนี่ย ทีมที่แพ้มาสามนัดครับ เปิดราคาเสมอกับบาเยิร์นมิวนิก คนก็เล่นบาเยิร์นมิวนิกกันขี้แตกขี้แตนสิครับ ลูกนี้ จะบอกว่าเจ้ามือแจกเงินหรือเปล่าครับ ก็ไม่แน่ใจครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอดูราคาที่แน่แน่ชัดก่อนจริงๆครับ ว่าต่อเท่าไหร่กันแน่ครับคู่นี้ เฮ้ย ไม่ใช่ราคาเสมอครับ ต่อปอ ต่อปอ ต่อปอครับ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า ครับ แล้วก็สูงต่ำเนี่ย โห เปิดสูงต่ำ สามจุด ห้า ครับ คู่ที่เปิดโคตรเยอะเลย ไหนดูดิ มันมีแค่นัดเดียวนะที่มันยิงกัน สามสาม ครับ ทำไมมันถึงเปิดขนาดนี้วะเนี่ย งงเลย โอ้โหงงจริงครับคู่นี้ทำไมเปิดราคาสูงต่ำมาเยอะขนาดนี้ครับเนี่ย ไม่ก็ โอ้ พูดยากจริงครับว่า อ่ะ งั้นวันนี้ครับคือคู่นี้เนี่ยถ้าเกิดวิเคราะห์กันตามตรงเลยนะครับ คือเราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยครับว่าเราจะต้องเล่นอะไรครับมันไม่มีหนทางเลยครับที่จะทำให้เราเห็นครับว่าทำไมครับเราต้องเล่นอีกฝั่งหนึ่งครับ คือเนี่ยตัวเนี่ยค่อนข้างครบเลยนะครับคือไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยไม่ไม่มีใครเจ็บครับไม่มีใครเป็นหาอะไรทั้งสิ้นเลยครับ แล้วก็คือคุณสามารถมองภาพนี้นะครับ คือมันทับซ้อนกับทีมชาติเยอรมันเลยครับเนี่ยชุดนี้ไอจามาลมุสเลล่าเนี่ยโทมัสมูเลอร์เซิร์กกานาบี้เนี่ยโกเรสกาเนี่ยเคียวโชคิมมิดครับ เนี่ยนิโคลัสซูครับ เพียงแค่ว่าเปลี่ยนจากติโมแวงเนอร์เป็นเลวานดอฟกี้ครับแล้วก็เปลี่ยนแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้ครับเป็นอัลฟอนโซเดวิสครับ คือ แม่งคือทีมที่โหดกว่าเยอรมันแท้จริงอะครับอันนี้คือทีมที่โหดกว่าเยอรมันครับ ซึ่งผมมองว่าวันนี้เนี่ย คือมองยังไงแม่งก็ต้องเล่นบาเยิร์นครับแต่ว่าด้วยราคาครับผมไม่รู้ว่าทำไมราคาถึงออกมาอย่างนี้นะ แต่ผมเชื่อเลยครับว่าราคาวันนี้เนี่ยมันแปลกครับมันแปลก คือถ้าสมมุติครับอันนี้ผมให้เป็นแนวทางก่อนนะครับถ้าเกิดราคาเนี่ยยังเล่นเนี่ยก่อนที่จะแข่งเนี่ย ยังเป็นราคา ศูนย์จุดสองห้า อีกนะครับผมแนะนำครับให้เล่น อ่าสูงครับแล้วก็ อาร์ บี ไลซิกครับผมไม่รู้ครับว่าสกอร์มันจะจบเท่าไหร่แต่ว่าสูงต่ำเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกครับว่าสถิติการเจอกันมันเนี่ย มีแค่นัดเดียวครับที่แม่งกินเลทคือ สามสาม ครับ แล้วมึงเปิดบ้าบออะไรมาสูงถึง สามจุดห้า ครับมันไม่ใช่แล้วมันแปลกๆครับคู่นี้ครับ เพราะฉะนั้นครับสูง สามจุดห้า ครับผมเชื่อว่าวันนี้ครับไม่ใครก็ใครครับอาจจะต้องเละกันไปข้างหนึ่งหรือไม่ก็ก็ต้องยิงไล่กันแบบดุดันครับอาจจะจบกันด้วยสกอร์สองประตูต่อสองเป็นขั้นต่ำครับ ประมาณนั้นครับอันนี้ก็ให้เป็นแนวทางนะครับ อีกคู่หนึ่งที่คนน่าจะอยากรู้กันคือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับว่าทำไมไปเยือนถึงต่อแค่นี้ครับอ่ะเดี๋ยวจัดให้ครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเกมนอกบ้านเนี่ยต้องบอกเลยนะครับในช่วงอ่าห้าปีหลังสุดครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์สามารถชนะได้เพียงแค่สองนัดเท่านั้นครับจากหกนัดครับมันทำให้วันนี้เนี่ยการต่อน้อยเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่ดอร์ทมุนด์จะเอาแต้มออกมาจากบ้านของเลเวอร์คูเซ่นห้างขายยาออกมาได้ เลเวอร์คูเซ่นครับปีนี้เนี่ยชนะ สี่ศูนย์ ครับชนะ สี่หนึ่ง ครับชนะเอ้ยเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับชนะ สามศูนย์ ครับคือฟอร์มเนี่ยออกมาได้ค่อนข้างดีครับแล้วตอนนี้ขึ้นอยู่ไปที่อันดับสามครับส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์ครับจบไปที่ ห้าสาม ครับ สามหนึ่ง ห้า เอ้ย ห้าสอง ครับ สามหนึ่ง สองหนึ่ง สามสอง ครับ คือถ้าเกิดดูแบบง่ายๆเนี่ยคู่นี้น่าเล่นสูงครับดูครับสูงต่ำเท่าไหร่ สามจุดสองห้า ครับราคาสามก็มีครับผมอยากให้รอเวลาและน้ำไหลลงมาหน่อยครับผมเชื่อว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะยิงกันเละเทะ อ่ะ เมื่อกี้เสียงหายไปแป๊บหนึ่งครับอ่ะก็นั่นแหละครับสูงสามลูกครับรอน้ำแป๊บหนึ่งครับไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบครับเดี๋ยวน้ำมันก็ไหลลงมาครับ ราคาเนี่ยมันไหลลงเรื่อยๆครับตามเวลาครับ ก็สูงสามลูกนะครับคู่นี้อยากให้ เน้นกันไว้ครับ ผมเชื่อว่าน่าจะยิงกันทั้งคู่ครับส่วนถ้าเกิดถามว่าใครจะชนะสำหรับนัดนี้ ผมก็มองไม่ออกนะว่าใครจะชนะแต่ผมเชื่อว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะสูง คือเมื่อวานอย่างมิเชลแลนเนี่ยคือราคาต่อเนี่ยแม่งต่อหนาครับเราพอจะรู้ว่าใครแม่งควรจะชนะ แต่แค่เราก็ชอบสูงเหมือนกันเพราะคิดว่านอตเจแลนด์มันน่าจะยิงมาได้เสือกไม่ยิงแต่ไอ้คู่เนี้ยคือเรามองไม่ออกว่าใครแม่งจะชนะครับแต่ว่าเรามองออกว่าพวกมันจะยิงกันได้ครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะสูงครับคู่นี้ ไปกันต่อครับกับคู่อีกคู่หนึ่งครับที่ก็ราคาแปลกครับ แปลกหรือเปล่าไม่แน่ใจครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแปลกหรือเปล่า ขอไปดูครับ แล้วก็ เออ ยูเวนตุสกับนาโปลีครับคือยูเวนตุสเนี่ยก็ไม่ไม่ค่อยชนะนาโปลีในบ้านได้อยู่แล้วครับอันนี้ไม่น่าแปลกครับถ้าเกิดราคาแบบนี้ครับ ราคาก็ไม่น่าแปลกครับแต่ว่าการขาดหายไปของคริสเตียโนโรนัลโดครับตอนนี้เนี่ย เอ่อนาโปลีเนี่ยถามว่าฟอร์มดีไหม ตอบเลยครับไม่ครับ <laughs> มันเป็นทีมอ๋ออันนั้นมันกระชับมิตรปะโถก็ว่าอยู่ทำไมโดนเบเนเวนโตไปห้าลูกครับ เออก็ นาโปลีเนี่ยก็ตัวน่าจะค่อนข้างครบครับส่วน วันนี้ครับที่น่าจะค่อนข้างไม่ครบเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูยูเว่แป๊บหนึ่งครับว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะใช้ชุดไหนครับ ไอวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยนะครับมันโดนใบแดงครับแต่ว่าวันนี้มันกลับมาลงเล่นได้ครับนี่คือตัวหลักนะครับแล้วก็มีอังเดแซมโบอังกิซ่าครับที่ได้มาจากฟูลแลมครับตัวนี้เล่นดีครับบอกเลยครับตรงกลางเนี่ยอยู่กับฟาเบียนหลุยเนี่ยค่อนข้างแน่นเลยส่วนทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยปีที่แล้วเล่นดีครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยคือมันโดนใบแดงครับแต้มมันก็เลยน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้มันก็ยังเล่นดีอยู่ถ้าเกิดมาเปรียบเทียบกันแล้วทางด้านของอัลบาโรโมราต้าครับได้ทางด้านของอามานูเอลโลคาเตลลี่ครับที่เล่นดีในทางด้านบอลยูโรมา แล้วก็จริงๆเนี่ยผมมองว่าปีกของทางด้านยูเว่เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับ ไอ เดจานคูลูเชฟกี้เนี่ยจริงๆมัน มันก็กึ่งกึ่งปีกนะครับครึ่งเวสตันแมคเคนนี่ อ่า ลาบิโอเนี่ยอันนี้คือมันอัดกลางมาสามตัวเลยนะครับและเนี่ยเป็นหน้าเป้าครับเนี่ยเป็นปีกซ้ายปีกขวาครับนี่ปีกซ้ายครับ ผมยังมองว่าวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นทางด้านของ อามาซิมมิกซิมิเลียโนอเลกีครับวันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องยากครับที่จะไปชนะทางด้านของนาโปลีได้ซึ่ง เคียซ่าเนี่ยนัดนี้ไม่สามารถลงได้ครับอเล็กซานโดไม่สามารถลงได้แรมซี่ไม่สามารถลงได้และทีเด็ดของเขาเลยครับคือควรโคดาโดที่เล่นกำลังดีเลยเคียซ่านี่ก็เล่นกำลังดีครับแม่งลงไม่ได้ทั้งคู่เลยครับทำให้วันนี้เนี่ยผมมองว่า มองยังไงก็ไม่มีทางครับที่ ยูเวยูเวนตุสเนี่ยมันจะชนะนาโปลีได้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมก็ขอให้ไปที่นาโปลีราคาเสมอนะครับราคาเสมอไว้ก่อนนะครับเผื่อมันไม่ชนะครับเราจะได้ไม่ต้องเสียครับ เราได้น้อยครับแต่เราไม่เสียตังค์เลย ผมว่ามันคุ้มกว่านะครับ อ่ะนั่นแหละครับเรามาสรุปกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะให้อะไรกันบ้างครับมันเริ่มเยอะเกินไปแล้ว โอเค เรามาลบอันเก่าก่อนครับแล้วว่าว่าวันนี้เรามาเสนอเลยดีกว่าคือคู่แมนยูครับ แมนยูเนี่ยคือจริงๆผมอยากให้สูงนะ แต่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเปิดสูงมาเยอะเกิน เปิดสูงมาเท่าไหร่วะสามกว่าเนี่ย แล้ววันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเปิดตัวคริสเตียโนโรนัลโดแน่ๆครับอาจจะมีสกอร์ครับอ่ะ จริงๆมันยังมีอีกคู่นะ คู่สุดท้ายครับที่ผมยังไม่ให้เนี่ย แต่ว่าผมเชื่อว่าคนอาจจะ เล็งๆกันอยู่ครับ กับคู่นี้นะ ผมจะบอกใบ้เป็นนิดๆหน่อยๆนะครับว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ย ผู้เล่นจากทวีปอเมริกาใต้เนี่ยจะไม่สามารถลงเล่นได้ครับซึ่งอาจจะรวมไปถึงเลโอเนลเมสซี่ครับแล้วก็เนย์ม่าร์ครับที่เป็นตัวหลักครับแล้วที่เหลือเนี่ยเอ็มบัปเป้เนี่ยทางทีมชาติเนี่ยมันก็บอกว่ายังเจ็บอยู่เพราะฉะนั้นก็มีแววครับที่เอ็มบัปเป้แม่งก็ลงไม่ได้ครับคือวันนี้เนี่ย กองหน้าเนี่ยแทบไม่รู้เลยครับว่าแม่งจะมีใครลงบ้างครับใครจะลงได้บ้างดีกว่าใช้คำแบบนี้ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ถ้าจะเล่นเนี่ยก็ระวังตัวกันไว้นิดนึง เพราะผมก็ไม่รู้ครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับกับการที่ไม่มีตัวหลักครับ อ่ะ โอเคงั้นเรามาสรุปกันต่อครับว่าวันนี้เราจะเล่นอะไรกันบ้างครับ วันนี้ครับจริงๆตัวที่ผมน่าสนใจเลยนะ อ่าแมนยูเนี่ย ผมอยากเล่นมากๆเลยก็อ่ะ แมนยูแล้วกันนะครับตอนหนึ่งเจ็ดห้าครับเพราะผมเชื่อว่าช่วงนี้เนี่ยนิวคาสเซิลก็ฟอร์มไม่ค่อยดีครับ น่าเจาะได้ครับอาร์เซนอลครับ บอลที่ฟอร์มแบบทุเรศทุเรศอย่างเงี้ยเลยครับชอบจริงๆเลยที่อยากจะเล่นครับตอนหนึ่งครับ แล้วเอาจริงๆผมก็ให้บอลต่ออีกแล้วนะ <laughs> ทำไมวะทำไมกูถึงให้แต่บอลต่อวะเพราะอะไรวะ อ่ะพูดยากครับ จริงๆมีคู่แมนซิตี้ด้วยนะอันนี้ยังไม่ได้ดูเลยครับ แต่ที่แน่ๆครับแมนซิตี้เนี่ยน่าจะมีไม่มีทางด้านของเฟอร์นันดินโญ่ครับแล้วก็ทางด้านของแอเดอร์สันนะครับ แอเดอร์สันหรือเปล่าแอเดอร์สันน่าจะด้วยครับพวกที่ไปแคมป์ของทีมชาติบราซิลครับน่าจะไม่ได้ลงกันทั้งหมด อ่ะ ต่ำสเปอร์ครับ สอง สองสองห้าแล้วกันนะ น่ารักน่ารัก เผื่อยิงสองลูกก็ยังได้กินครึ่งครับ อ่า อาร์ บี ไรซิกครับ คือ แหม จะเล่นอะไรดีครับคือผมเชื่อเลยครับวันนี้คนมันกดกันขี้แตกขี้แตนแน่นอนครับ คือ ถ้ามึงมาเปิดราคาต่อปองงี้ครับใครก็กดบาเยิร์นครับ ผมคิดว่าฟุตบอลมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายขนาดนั้นครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับตัวผมเนี่ยค่อนข้างเชื่อในราคาแปลกๆมากกว่าครับผมก็เลยขอเล่นไปที่ อาร์ บี ไลซิกคือบางทีเนี่ยถ้าเกิดคู่แบบอาช่วงหัวค่ำเนี่ย มันกินกันแบบยับเยินโอ้ยเนี่ยช่วงหัวค่ำครับอันนี้ช่วงหัวค่ำเฮ้ยอ๋อนี่ช่วงดึกครับมันต้องผ่านช่วงนี้มาก่อนครับพวกนี้คือช่วงหัวค่ำครับเนี่ยก็ดูครับว่าถ้าเกิด ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยเจ้ามือกินเยอะๆหน่อยก็ อาจจะมีผ่อนผ่อนปลนมาบ้างครับก็คือเหมือนแบบแบ่งปันครับ แบ่งปันส่วนแบ่งครับ ให้แบบกินง่ายๆสำหรับทางนั้นบาเยิร์นมิวนิกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับผมให้เลซี่ครับไม่เอาครับ อ่ะแล้วก็สูงด้วยครับสามเจ็ด สามจุดห้าครับ ไม่รู้ครับผมว่าสองหน้าเนี้ยสักหน้าหนึ่งมีออกแน่นอนครับเผลอๆก็จบด้วยสกอร์ สองสอง ครับแล้วก็กินแม่งสองหน้าเลย อ่ะ นาโปลีครับวันนี้เนี่ยราคาเสมอผมอยากให้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่โคตรจะเน้นเลยครับผมเชื่อเลยครับว่านาโปลีไม่แพ้ครับไม่ว่ายังไงครับผมก็เชื่อว่านาโปลีโคตรที่จะไม่แพ้ครับ นี่นะครับคือมั่นใจของผมเลยหนึ่งตัวครับอ่ะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับใครชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ TDED เก้าสิบเก้า ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณครับเมื่อวานก็มีมาสองคอมเมนต์นะครับผมก็ช่วยตอบคอมเมนต์ไปแล้วนะครับว่าอ่าเหตุผลอะไรผมชอบนะครับการคอมเมนต์ก็มาคุยอย่างนี้ไม่ต้องกลัวครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับใต้คอมเมนต์ครับมีอะไรอยากจะแนะนำผมก็สามารถพิมพ์กันใต้คอมเมนต์เลยหรือว่าอยากได้อะไรเพิ่มจากช่องเนี่ยก็สามารถบอกกันได้ครับอ่ะ แล้วก็อย่าลืมครับผมก็ทิ้งลิงก์เฮียคนหนึ่งไว้ให้นะครับก็ใครที่สนใจครับก็สามารถไปติดตามได้ก็คือนี่แหละครับผมก็รู้จักกันครับก็เวลาให้บอลเนี่ยก็ช่วยช่วยกันวิเคราะห์ครับ ส่วนในกลุ่มเนี่ยก็จะมีที่หน้าเฟซเขาได้เนี่ย มีที่หน้าเฟซเขาด้วยนะครับก็นั่นแหละครับแนวทางมันก็จะอยู่ในกลุ่มครับทั้งผมทั้งเขาเนี่ยก็ รู้จักกันเออก็แบ่งปันตัวกันไป เอาครับใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับทักแกไปได้ครับไม่ ไม่ต้องกลัวนะครับสามารถทักได้ฟรีๆเลยที่หน้าเฟซเนี่ยก็มีให้ฟรีทุกวันด้วยใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับเข้าไปทักกันได้อ่ะส่วนวันนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมรับฟังครับก็อย่าลืมนะครับขอกำลังใจคนละนิดคนละหน่อยครับช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ครับ ให้กับ ให้คนได้รู้จัก TDED เก้าสิบเก้า มากขึ้นครับแล้วก็เพจนี้เนี่ยจะเป็นเพจที่โด่งดังมากขึ้นอ่ะนั่นแหละครับที่ผมต้องการ <laughs> เอาครับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับขอให้ร่ำรวยๆกันในคืนวันเสาร์นะครับส่วนวันนี้ผมแอดมินลุงเบิร์กครับขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ